เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าศิลปินคนหนึ่งที่อายุแค่ 13 ปี สามารถทำให้คนทั้งเมืองที่กำลังสนุกสนานกันอยู่ ต้องหยุดนิ่งเหมือนโดนสะกดได้ จนกลายเป็นสิ่งที่สื่อเขาเรียกกันว่า ปรากฏการณ์ทางสังคม วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ จากบทความวิเคราะห์เบื้องหลังคอนเสิร์ตของต้นข้าวสุปรียาที่อยุธยา เราจะมาสำรวจกันว่า คืนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรคือพลังที่ทำให้เด็กสาวคนนี้พิเศษ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงอาจจะกลายเป็นสัญญาณบอกทิศทางใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่งไทยได้เลย มาลองหาคำตอบกันครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ภาพเหตุการณ์กันก่อนเลย บทความเขาปูเรื่องมาที่คืนสุดท้ายของทัวร์คอนเสิร์ตดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร
ค่ะ
บรรยากาศตอนแรกก็เหมือนคอนเสิร์ตทั่วๆไปเลยครับ คนก็นั่งดูศิลปินคนอื่นไปเรื่อยๆ
อืม
แต่แล้วจู่ๆมันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น
ตอนที่พิธีกรประกาศชื่อ
ใช่เลยครับ ตอนที่ประกาศชื่อต้นข้าวสุปรียา
แล้วคือจุดเปลี่ยนที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะ ในบทความใช้คำที่เห็นภาพมากๆว่า พื้นที่จัดงานพลิกเป็นทะเลมนุษย์ภายในไม่ถึง 10 วินาที
โห10 วินาที
ใช่ค่ะคำว่าพลิกนี่มันทรงพลังมากนะ มันไม่ใช่แค่คนเดินมารวมกัน แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันที
เหมือนสัญชาตญาณหมู่
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณไม่ใช่การนัดหมาย ซึ่งความเร็วระดับนี้แหละค่ะ ที่ทำให้คนในงานโดยเฉพาะสื่อเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว
จริงเหรอครับ แล้วเรื่องที่แปลกกว่านั้นก็ตามมาทันทีเลย บทความเล่าว่าพอ intro เพลงแรกของเธอขึ้นปุ๊บ
ค่ะ
คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทั่วทั้งงาน ลุกฮือพรวดเดียววิ่งไปออที่หน้าเวที
อ๋อ
เหมือนคลื่นซัดเข้าฝั่งเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ปกติเวลาคนกรูกันไปแบบเนี้ย
มันต้องวุ่นวาย
ใช่ครับ ต้องมีเสียงกรี๊ดต้องชุลมุนใช่ไหมครับ แต่ที่อยุธยา มันกลับเงียบ
อืม
ประเด็นนี้นี่แหละครับที่ทำให้อ่านแล้วต้องหยุดคิดตามเลย เพราะมันสวนทางกับจิตวิทยามวลชนที่เราเคยเห็นในคอนเสิร์ตใหญ่ๆ แทบทั้งหมดเลยนะครับ
ฝูงชนที่กำลังตื่นเต้นสุดขีด แต่กลับสงบนิ่งพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย บทความใช้คำว่าเหมือนถูกสะกดด้วยพลังบางอย่าง
โอ้
ที่น่าทึ่งคือทุกคนยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป แต่ไม่มีใครเบียดไม่มีใครดันกันเลย
ทุกคนยืนนิ่ง ๆ
ใช่ค่ะ ยืนนิ่งอยู่ที่ของตัวเอง
แล้วมันเป็นความเงียบแบบไหนกันแน่ครับ คือเงียบเพราะอึ้งหรือว่า
ผู้เขียนบทความเขาวิเคราะห์ได้คมมากค่ะ เขาแยกให้เห็นเลยว่า นี่คือเงียบเพื่อฟัง ไม่ใช่เงียบเพราะว่าง
อ๋อ
มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เหมือนเวลาเราเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับครับ
บรรยากาศมันจะพาให้เราสำรวมไปเอง แต่นี่มันเกิดกลางลานคอนเสิร์ตที่มีคนเป็นหมื่น มันสะท้อนถึงความเคารพและการมีส่วนร่วมที่ลึกซึ้งมาก พวกเขาไม่ได้มาเพื่อดู แต่มาเพื่อซึมซับการแสดงนั้นจริง
น่าทึ่งมากที่คนเยอะขนาดนั้นจะนิ่งได้ และในบทความเขาได้วิเคราะห์ต่อไหมครับว่า ไอ้พลังที่ว่าเนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่
ๆ บทความพยายามถอดรหัสเรื่องนี้ออกมาเป็นข้อๆเลยค่ะ ปัจจัยแรกที่เขาชี้ก็คือ ความสามารถในการสร้างความผูกพันกับผู้ชม
ความผูกพัน
ใช่ค่ะ แบบทันทีทันใดเลย มันมีโมเมนต์เล็ก ๆ แต่ทรงพลังมากบนเวที
โมเมนต์ไหนครับ
คือช่วงที่ต้นข้าวร้องทักทายผู้ชมไปว่าอยุธยาจ๋า
ครับ
แล้วแทนที่จะเป็นเสียงกรี๊ดกลับเป็นเสียงคนทั้งงานขานรับพร้อมกันว่าจ้า
โห นึกภาพตามแล้วขนลุกเลย
ใช่ค่ะ บทความบรรยายว่าเสียงตอบรับนั่นดังจนเวทีสะเทือนเลย นี่มันไม่ใช่แค่การเชียร์แต่มันคือบทสนทนา
อ๋อ
มันคือการยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วการที่บทความระบุด้วยว่านี่เป็นเสียงตอบรับที่ดังที่สุดในทัวร์ทั้งหมด ยิ่งตอกย้ำเลยว่าเคมีระหว่างต้นข้าวกับชาวอยุธยาคืนนั้นมันพิเศษจริง
เข้าใจแล้วครับ มันที่การสื่อสารสองทางที่สร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันขึ้นมา แต่ผมเห็นในบทความมีพูดถึงเรื่องการแต่งตัวด้วย
ๆ ค่ะ
เขาลงรายละเอียดว่าเธอใส่เสื้อฮู้ดสีขาว กางเกงยีนทรงหลวม กับรองเท้าผ้าใบ เอาจริง ๆ นะครับ มันก็ดูเป็นการแต่งตัวของวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลย ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ตอนแรกก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่ามันอาจจะดูธรรมดาไป แต่พอเชื่อมโยงกับภาพรวมแล้วเนี่ย มันคือเรื่องของอัตลักษณ์ที่ทรงพลังมาก
อัตลักษณ์
ใช่ค่ะ บทความชี้ให้เห็นว่าสไตล์แบบนี้มันทำงานสองทางพร้อมกันเลย คือมันโดนใจวัยรุ่น เพราะดูเท่ เข้าถึงง่าย ไม่พยายามเป็นผู้ใหญ่เกินตัว
อือหือ
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สุภาพโดนใจผู้ใหญ่ด้วย เพราะมันไม่โป๊ ไม่หวือหวาเกินงาม
ครับ
ในยุคที่ศิลปินหลายคนอาจจะต้องเลือกข้างว่าจะเอาใจตลาดไหน ต้นข้าวกลับเชื่อมช่องว่างระหว่างวัยได้ด้วยความเรียบง่ายนี่แหละค่ะ
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัวที่จะชื่นชอบ มันคือความจริงใจที่ไม่ปรุงแต่ง และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ผู้ฟังยุคนี้โหยหาก็ได้
พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย มันคือความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วนอกจากการสร้างความผูกพันกับภาพลักษณ์แล้ว การแสดงบนเวทีล่ะครับสำหรับเด็กอายุ 13 มันน่าจะต้องมีเกรงๆกันบ้าง
กลับตรงกันข้ามเลยค่ะ บทความใช้คำว่า การพูดคุยบนเวทีของเธอนั้น ลื่นไหล
ลื่นไหล
และเป็นธรรมชาติเหมือนมืออาชีพที่ผ่านเวทีมาเป็นร้อยๆเวทีเลย ที่สำคัญคือ หยอกล้อคนดูเก่ง ซึ่งสิ่งนี้มันสอนกันยากนะคะ
ครับ มันต้องมาจากข้างใน
ใช่ค่ะ มันต้องมาจากไหวพริบและเสน่ห์เฉพาะตัวจริง ๆ มันทำให้เห็นว่า เธอไม่ได้แค่ทำตามสคริปต์ แต่เธอกำลังสนุกและสื่อสารกับผู้ชมอย่างแท้จริง
อืม
การผสมผสานระหว่างความเป็นมืออาชีพที่ฝึกฝนมา กับอารมณ์ความรู้สึกที่จริงใจและซื่อตรง ตอนที่เธอกล่าวขอบคุณแฟนๆ มันเป็นส่วนผสมที่หายากมาก และมันทำให้คนดูเชื่อสนิทใจเลยว่า ชื่อเสียงที่เธอได้มา มันมาจากตัวตนและความสามารถของเธอจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่ค่ายเพลงพยายามปั้นแต่งขึ้นมา
โอเคครับ ทั้งหมดนี้ฟังดูน่าเชื่อถือมากแต่ว่า มันก็ยังเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนเดียวนะครับ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า นี่ไม่ใช่แค่กระแสชั่วข้ามคืน บทความมีหลักฐานอะไรที่มันจับต้องได้มากกว่านี้ไหมครับ เพื่อยืนยันว่านี่คือปรากฏการณ์จริง
มีค่ะ และเป็นหลักฐานที่หนักแน่นมากด้วย บทความยกมา2ชิ้นสำคัญ ชิ้นแรกคือ ความทุ่มเทของแฟนคลับ
ๆ ความทุ่มเท
ใช่ค่ะ ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในวันนั้นเลย
เป็นยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อย
มีเรื่องเล่าจากแฟนเพลงคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ว่า เขามารอที่งานตั้งแต่บ่ายโมง
บ่ายโมง
ใช่ค่ะ เพื่อจะรอดูโชว์ของต้นข้าวตอน4 ทุ่ม
รอ 9 ชั่วโมงเลยเหรอครับ
9 ชั่วโมงค่ะ ลองคิดดูสิคะ นี่มันไม่ใช่พฤติกรรมของผู้ชมคอนเสิร์ตทั่วไปแล้ว แต่มันคือความภักดีของฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆ
จริงด้วยครับ
และภาพที่คนเบียดกันแน่นจนเกือบจะพังรั้วกั้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาคุมสถานการณ์ตลอดเวลา มันยิ่งตอกย้ำเลยว่า พลังความรักที่แฟนๆมีให้เธอนั้น มันมหาศาลขนาดไหน นี่คือข้อพิสูจน์เชิงปริมาณที่ปฏิเสธไม่ได้เลย
นั่นคือหลักฐานจากฝั่งคนดู และหลักฐานชิ้นที่2ล่ะครับ ผมว่าการยอมรับจากคนดูเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การยอมรับจากคนในวงการด้วยกันเองนี่สิ
ของจริง
ใช่ครับ คือของจริง
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือหมัดน็อกของบทความนี้เลย หลักฐานชิ้นที่ 2 คือคำพูดของศิลปินรุ่นพี่ที่ขึ้นแสดงในงานเดียวกัน ซึ่งถือเป็นคำยืนยันที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้ว
เขาว่ายังไงครับ
ศิลปินท่านนั้นบอกว่า ต้นข้าวเป็นเด็กที่ครบเครื่อง
โอ้โห คำว่าครบเครื่อง
ใช่ค่ะ คำนี้ในวงการเพลงนี้เป็นคำชมขั้นสูงสุดเลยนะคะ
มันมีความหมายว่ายังไงครับ
มันหมายความว่าเด็กคนนี้มีครบทุกอย่างจริง ๆ ทั้งพรสวรรค์ด้านการร้อง ทักษะการแสดงบนเวทีที่เอาคนดูอยู่ เสน่ห์เฉพาะตัว และที่สำคัญคือนิสัยใจคอที่ดีด้วย
ครับ
การที่คนในวงการด้วยกันเองออกมาพูดแบบนี้ มันเหมือนเป็นตราประทับรับรองคุณภาพเลย มันสลายข้อกังขาที่ว่าเธออาจจะเป็นแค่กระแสไวรัลในโซเชียลไปจนหมดสิ้น และทำให้ปรากฏการณ์นี้มันจับต้องได้และมีน้ำหนักขึ้นมาทันที
เอาทุกอย่างนักต่อกันเป็นภาพใหญ่แล้วมันชัดเจนมากเลยนะครับ สรุปแล้วปรากฏการณ์ที่อยุธยามันไม่ได้เกิดจากปัจจัยเดียว แต่เป็นเหมือน พายุที่สมบูรณ์แบบ ใช่เลยครับ คือมีความสามารถในการสะกดจิตคนดู มีสไตล์ที่เรียบง่าย แต่เชื่อมคนทุกวัยได้ มีความเป็นมืออาชีพที่เกินวัย
อืม
แล้วทั้งหมดนี้ก็ถูกหนุนด้วยฐานแฟนคลับที่รักจริง และก็การยอมรับจากคนในวงการเองด้วย
ใช่เลยค่ะ บทความสรุปทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า สิ่งที่เราเห็นในคืนนั้น มันอาจไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตที่ประสบความสำเร็จ แต่เราอาจกำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ฟังเพลงลูกทุ่งยุคใหม่เลยก็ได้
การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ค่ะ สู่สำเร็จที่ประกอบด้วยคุณภาพเสียงที่เป็นของจริง บวกกับความจริงใจที่ไม่เสแสร้ง และความผูกพันกับแฟนเพลงสามสิ่งนี้ถูกนำเสนอว่าเป็นหัวใจของพลังที่เธอมี และนี่คือเหตุผลที่สื่อใหญ่ ๆกำลังจับตามองทุกย่างก้าวของเธออย่างใกล้ชิด
เพราะนี่อาจจะเป็นพิมพ์เขียวของศิลปินที่จะประสบความสำเร็จในยุคต่อไป
และข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมามันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ อยากจะฝากให้ผู้ฟังได้เก็บไปขบคิดต่อกันดู
ครับ
ในเมื่อบทความนี้มองว่านี่อาจเป็นการเริ่มต้นตำนานบทใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่งไทย ถ้าส่วนผสมระหว่างความทันสมัยที่เข้าถึงง่าย กับความสามารถแบบดั้งเดิมที่ถูกขัดเกลามาอย่างดี มันคือสูตรสำเร็จใหม่จริงๆ
อืม
สิ่งนี้จะส่งผลต่อวิวัฒนาการของแนวเพลงลูกทุ่งในอนาคตอย่างไร และที่สำคัญกว่านั้น มันจะส่งผลกระทบต่อศิลปินรุ่นใหญ่ที่เคยเป็นผู้กำหนดทิศทางของวงการนี้มาอย่างยาวนานในรูปแบบไหนคะ
สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้า วิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า ที่หลั่งน้ำตา เมื่อกลับสุพรรณ